70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
แล้วหลักการคือต้องใช้ไหล่เยอะๆคือเนี่ยนึกออกไหมเห็นไหมครูนั่งครูก็จะไม่ได้นั่งแบบนั่งอย่างนี้
ต้องสู้จึงต้องจะชนะ
ใช่แต่ไม่ต้องเปลี่ยนตลอดนะต้องสู้อย่างนี้ไม่ใช่นะ นานๆเปลี่ยนทีได้แต่ต้องใช้ไหล่ใช้อะไร ไปไหนหัดเดินก่อน
สวยกว่าทุกคน
ไม่เห็นไม่ใช่หรอ
เออเห็น แต่แกก็ต้องอย่าท้อ อุปสรรคมันมีไว้ข้ามเว้ย เข้าใจเปล่า ต้องสู้ต้องสู้ ไม่มีสิ่งไหนถ้าไม่มีความพยายามมันไม่ได้มาหรอก
พยายามมาขนาดนี้แล้ว ทำไมวะ
ล้มก็เอาใหม่ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันเว้ย เข้าใจเปล่า
พูดอยู่นะคะยังไม่ต้องร้องเพลงนะคะ
ถึงแม้ล้มคลุกคลานเท่าไหร่ มันก็เป็นความฝันของแกนะเว้ย อย่ามัวแต่มานั่งเมามานั่งอะไรอย่างนี้ เข้าใจเปล่า สู้ๆเว้ยฉันเป็นกำลังใจให้แกว่ะ แกก็มีเพื่อน มีอะไรก็ปรึกษาได้ แต่อย่ามานั่งท้ออย่างนี้ เข้าใจเปล่า
ไบร์ทถอยไปร้อง
บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมเงินลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล กา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล มีทั้งขึ้น มีทั้ง